สวัสดียามเช้านะครับ ตอนนี้เราเข้ามาที่ Osaka แล้ว แล้วก็เราจะไปนอกเมืองอีกรอบหนึ่งเราจะไปเที่ยวน้ำตกกันนะครับ เพื่อนแนะนำมาเขาบอกว่าสวยงามมาก แล้วเราจะนั่งรถไฟไปกันเอง วันนี้ไม่มีเพื่อนชาวญี่ปุ่นนำไป เราเริ่มต้นที่สถานีรถไฟอะไรวะ อีบิชูโชเหรอ เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ย อีบิชูโช station
นัดยิ้มตอนนี้เราจะย้ายมาสู่ความศรีวิไลกันที่เมือง Osaka กัน แต่เพียงแค่ความศรีวิไลยังไม่พอที่จะพาไปยิ้มได้ เราก็เลยต้องพาไปยิ้มกันที่ unseen unseen กัน อย่างหุบเขามิโนะหรือมิโนโอะเขาว่ากันว่าที่นี่มีน้ำตกสวยงามมาก
ถึงแล้วนะครับนี่เลย มิโน เราต้องลงป้ายนี้ต่อ ลงป้ายนี้เสร็จแล้วไงต่อก็ไม่รู้ เดินสองกิโลนะครับ เออสองกิโลหกร้อยเมตรหรือว่า สองจุดหก กิโลนะครับ เดินเข้าไป
ปลายสาย
ควายสาย
ปลายสายหมด
อ๋อนี่คือปลายสายนะครับ ที่นี่คือมาลงสถานีนี้ปลายสายมันแค่สั้นๆรถไฟสั้นๆเราลองไปกันดีกว่าปะ
ไม่ไปไม่ไป
ไม่ไปไม่ไปเนาะ โอ้ถั่วเน่าเมอะนี่เมืองไทยเรียกถั่วเน่าเมอะนะฮะถั่วเน่าเมอะ ซื้อรสเดียวกับน้องอีก โคนมันจะเหนียวเหนียวหน่อยแต่เหมาะกับการกินอย่างเงี้ย เย็นๆเลย
เส้นทางเดินกว่า สองจุดหก กิโล เราจะได้เห็นความสวยงามของธรรมชาติที่เงียบสงบมาก แต่เออก็เหนื่อยมากเหมือนกันนะ
นี่เห็นว่าต้นไม้แต่ละต้น คือมันตรงมากครับแปลกเหมือนกันเนาะเพิ่งเคยเห็นต้นไม้แบบตรงดูดิ ต้นนี้เห็นปะตรง ขึ้นไปเลยดูตั้งหลายต้นใครใครรู้บ้างว่าต้นไม้นี่คืออะไรบอกด้วยนะ ดูดูมันสู้ มันจะสู้กับเรา เฮ้ย ได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว เฮ้ย นั่นไง ว้าว
คนที่มาที่นี่อาจจะไม่ได้ลงเล่นน้ำแบบบ้านเรานะครับ เพราะคนญี่ปุ่นจะมานั่งกินข้าวดูธรรมชาติกันมากกว่า ว่าแล้วรออะไรล่ะครับ เอาแบบเขาบ้างดีกว่า
เอ้ยเราป๋าป๋า ไฟฮันเลด ห้าห้าร้อย
เนี่ยอันนี้อะไร
ร้อยห้าสิบ
อ๋อปลาเนี่ยปลาอะไร
ปลาปลา อะไรกัน ยากิมียากิโซบะด้วยมีไส้กรอกเอ้ยไม่ใช่ไส้กรอกปลาหมึก ปลาหมึก two hundred สองร้อยก็หกสิบบาท ตัวเอง
หอมปลาปลา
Thailand Thailand yes นี่ปลาหมึกปลาหมึกอ่ะแม่ชิมพ่อ ชิมชิมปลาก็ถูกเลย
ปลาละตัว ร้อยปลาย
อืมอืม
ลำอ่ะ
อืมอร่อย อืมปลาปลาปลา กินยังไง
อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คือไก่ย่างกันเหรอ
กินอย่างนี้เลย
แหม่อดทนแป๊บหนึ่งไปนั่งกินตรงหน้าน้ำตกก็ได้นะ
ข้างล่างนี้นะครับก็คือน้ำตกมิโนฟอล โอ้ ว้าว สวยงามมากน้ำตกแบบเย็นต้องมานั่งดูเนาะข้างหลังเขาก็มานั่ง นั่งชิลกันนะครับ กินข้าวอะไรเงี้ยนั่งแบบว่าพักผ่อน มองสายน้ำแล้วจะใจสงบนิ่งเนาะ ก็ใสนะน้ำใสแต่ไม่มีใครเล่นเลยอยากกระโดดน้ำเล่น
ผมแนะนำเลยนะครับว่าควรมาในช่วงใบไม้เปลี่ยนสี ถึงจะได้เห็นความสวยงามแบบนี้ เดินกันจนขาลาก พอถึงปลายทางปุ๊บ ก็ต้องแวะที่นี่เลย รับรองโคตรสบาย
มาเจอสปาเท้าต้องเสียตังค์ปะ
เสียตังค์เปล่าไม่รู้อ่ะ
นี่ เราไปลองแช่สปาเท้าหรอปะฟรีฟรีแม่ อืมอืม จุ่มกูจุ่มไปแล้วเสียตังค์อย่างนี้นะร้อยเยนโอ้ เฮ้ยสบาย เหมือนได้ผ่อนคลายเท้าไงไม่รู้อะ เนาะ สบายสบาย